สวัสดีจ้าพี่น้องขอทักทายพี่น้องเข้าสู่ช่องกะทิเซาะกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะ สภาพแบบว่าทำงานขนของมาตลอด สามสี่ วันนี่เนาะ เอ่อวันนี้เป็นวันย้ายห้องเนาะเนี่ยของที่อยู่ในห้องเนี่ย จะต้องเคลียร์ออกเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยตู้เราก็แพ็คแล้ว เพิ่งซื้อมาได้แค่สองสามปีนี่เนาะยังใหม่อยู่เสียดายพี่น้อง เนี่ยก็เลย ต้องเอาไปด้วยเนาะเพราะว่าใหม่เอี่ยมทุกอย่างเนาะเพราะว่าเราอยู่ห้องนี้แค่สามปีเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย กะทิก็เลยอยากบันทึกภาพเก็บไว้ดูเนาะเนี่ย แพ็คเรียบร้อยแล้วพี่น้องระเบียงข้างนอกเราก็เหลือแต่ทำความสะอาดก็สำเร็จเนาะก็ที่อยู่ชั้นสี่เนาะ มันสูงมากเราก็เลย หาห้องใหม่ขยับขยาย ไปอยู่ต่ำๆกว่าเดิมเนาะเนี่ย ที่ก็จะพาดูที่เราเก็บของเนาะเนี่ยที่เราแพ็ค ต้องแพ็คเอ่อ bubble นะพี่น้องเนี่ยห่มพลาสติกแล้วก็ เอ่อ อะไรอะเขาเรียกอะไรเคเบิลบันอีกทีหนึ่งเนาะเนี่ย โซฟาก็ใหญ่ เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่มันใหญ่เนาะมันก็เลยใช้เวลาแพ็คนานเนี่ย เครื่องออกกำลังกายโทรทัศน์ อันนี้ก็ตู้ปลาเนาะพี่น้องเนี่ย ใส่กล่องหมดเนาะพี่น้องเนี่ย นี่ก็โต๊ะ งานเขียนของกะทิภาพวาดมีแต่ของหนักๆเนาะพี่น้องเนี่ย เสื้อผ้าอะไรเราก็แพ็คไว้ เตียงนี่ก็เป็น อย่างหนักอย่างหนาเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นเตียงที่แบบว่า เอ่อยกได้เนาะ เตียงใหญ่แบบ สามารถใส่ของ ข้างในได้หลายนะพี่น้องเดี๋ยวก็ เปิดให้ดูเนาะ นี่เนาะ เนี่ยสามารถใส่ของข้างล่างได้เนาะเนี่ยทั้งสองข้างเลยเนาะเนี่ย มาตรฐาน ก็ก็ที่ก็เก็บ แพ็คออกมาเนาะปกติมันก็อยู่ข้างล่างเตียงนอนเนาะแต่ว่าเราก็เอา เอาออกมา เอาออกมาใส่ถุงดำ ถุงพลาสติกอย่างนี้ไว้เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย เตรียมที่จะย้ายส่วนตู้นี่เราก็ จ้างเข้าประกอบจ้างเขาถอดออกเนาะเพราะว่ามันใหญ่ เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ทำได้เองเนาะพี่น้องเป็นตู้เสื้อผ้าตู้เลื่อนเนาะ ใหญ่มากพี่น้อง เคลียร์เสร็จหมดแล้วก็สบายใจนิดหนึ่งเนาะ เหลือแต่ ตรงนี้ก็เรียบร้อย เราก็ดันลงแบบนี้ เคลียร์ของ ลงให้หมด สามีก็ตื่นแต่เช้า เนี่ยของหลายพี่น้อง เก็บกวาดทำความสะอาดห้องน้ำก็เก็บหมดแล้ว ตู้นี้ก็พันเรียบร้อยเนาะ ของทุกอย่างใหม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ จะทิ้งก็เสียดายเลย ซื้อมาก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ ตัวคอมพิวเตอร์อันนี้ห้องทำงานของกะทิก็จะเป็นตู้เป็น เฟรม เป็นสีนะ อย่างก็โต๊ะทำงานเนาะ แล้วก็เตรียมพร้อมพี่น้อง เตรียมพร้อมที่จะย้ายวันนี้วันพฤหัสวันดี เหมาะแก่การย้ายของขนของเข้าบ้านใหม่เนาะพี่น้อง เตรียมไว้หมดแล้ว ห้องครัวก็ เรียบร้อย เหลือ นี่เนาะ ถอดออกแล้วอันนี้ก็ตู้ ตู้ ตู้เย็นใหญ่ของของเราเนาะไม่ใช่ของ อพาร์ตเมนต์นี่นะ รอเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นของเขาพี่น้องก็ยังคงอยู่ ของเราเราก็เอาไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยกะทิก็ฝากช่องกะทิซอกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเด้อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้มาเห็นถึง การย้ายของเนี่ยในประเทศเยอรมันเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะพี่น้อง เนี่ยของเราก็ต้องแพ็คใส่ลังเราต้องทำให้มันเรียบร้อยเนาะ คิดถึงบ้านเองเนาะพี่น้องถ้าบ้านเองก็ ญาติพี่น้องช่วยกันคนละไม้คนละมือก็เซ็ตแต่บ้านนี้เราต้องเอาของใส่กล่องให้เรียบร้อยแล้วก็แพ็คแบบนี้เนาะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราก็ต้องพัน พันแบบนี้เลยนะพี่น้องเนี่ยเพื่อความปลอดภัย เวลาเขาขนเขาก็จะมีลิฟต์ เพราะว่าก็ที่อยู่ชั้นสี่เนาะสูงมาก มันก็จะเป็นเหมือนบันไดเลื่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวกันที่ ให้ดูบรรยากาศข้างนอกเนาะ เย็นนะพี่น้อง ดู เนี่ยบรรยากาศหนาวเย็นเนาะเป็นน้ำแข็งนะพี่น้องช่วงเช้าสังเกตหลังคาไหมพี่น้องนะหลังคาน่ะ เนี่ยไอ้น้ำแข็งมันก็เกาะอยู่เลยเนาะเนี่ย ก็ที่อยู่ชั้นสี่เนาะห้องใหม่ที่ก็ที่ไปเนี่ยอยู่ชั้นสอง ซึ่งก็ต่ำกว่าชั้นสี่เห็นไหมพี่น้อง อันติดหลังคาเลยเนาะเพราะว่าตึกส่วนใหญ่นะจะมีแค่สี่ชั้นห้าชั้น เพราะว่าบ้านเมืองนี่เขาจะไม่ให้ตึกอยู่สูงกว่าสถานที่สำคัญเหมือนวัดเหมือนโบสถ์อะไรเงี้ยพี่น้อง ก็เลยตึกจะไม่ได้สูงเหมือนประเทศไทยเราเนาะ ก็เป็นความรู้ที่กะทิ เอามาให้ ก็รอเข้ามาเนาะพี่น้อง เขานัดเองไม่เกินแปดโมงเช้า นี่ก็พากันตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนก็นอนเกือบเที่ยงคืน พากันนอนไม่ค่อยหลับเนาะ ไม่รู้ตื่นเต้นหรือกังวลเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเราก็เคลียร์หมดแล้ว หนาวเย็นเลยแหละพี่น้องดูสิ อยู่เมืองนอก มันก็มีทั้งลำบากมีทั้งสบายเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ ในความคิดของกะทิกะทิก็ว่า ถ้าพูดถึงโอกาสมันก็ดีนะมันสามารถหาเงินได้ง่ายแต่ถ้าถึงพูดถึงความเงียบเหงามันก็เหงาเพราะว่าเราอยู่กับเห็นไหมบรรยากาศเทาๆหนาวๆเย็นๆแล้วก็อยู่กับครอบครัวไม่ได้แบบ อยู่กับญาติพี่น้องพ่อแม่หรืออะไรเงี้ยที่จะได้เจอกันบ่อยเนาะ อันนี้ก็รอเนาะรอให้เขามา สำหรับคลิปวิดีโอนี่ก็ที่ก็ ต้องฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีความสุขกันหลายๆในวันพฤหัสนี้กะทิก็ มีความสุขจนตื่นเต้นนิดนึงนะพี่น้องว่าจะได้ไปอยู่ห้องใหม่ วันนี้ถ้าคล่องแคล่วหรืออะไรก็บริษัทก็น่าจะขนย้ายเซ็ต ของที่พี่น้องเห็นทั้งหมดนี่ก็อยู่ประมาณ พันพันห้าเนาะเดี๋ยว ใช่ไหมเดี๋ยวถามสามีก่อน Wie wie viel vor Umzug เนาะ
tausenddreihundert.
อืม หนึ่งพันสามร้อยยูโรนะพี่น้องสำหรับของหมดเนี่ยคร่าวๆนะพี่น้องเขาอาจจะเอาพันห้าเนาะเพราะว่าตอนที่เขามาดูเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็น เขาไม่ได้เห็นของที่มันมันอยู่ใต้เตียงเนาะเนี่ย เพราะว่า ไอ้ของพวกเนี่ยมันอยู่ใต้เตียงที่ก็ลืมไม่ได้เอาให้เขาดูเนาะ ก็ถ้าเพิ่มก็เพิ่มนิดหน่อยแหละพี่น้องอาจจะพันห้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุยกันไว้มันก็พันสามเนาะ ก็ต้องจ้างเขาแหละพี่น้องอะไรที่เราทำเองไม่ได้ ของมันหนัก เดี๋ยวก็ที่ให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้เนาะดูอ่ะพี่น้อง เย็นเจี๊ยบเลยบรรยากาศดีอยู่เนาะในช่วงเช้า นี่หมู่บ้านคน ก็ที่ก็อยู่ติดเส้นทางนอกเลย หลังบ้านนี่ก็ป่าไปก็เป็นป่าเห็ดเนาะเนี่ย เห็ดก็อยู่ไม่ไกลก็สามารถปั่นจักรยานไปหาได้แต่ก็ไม่มีเวลาหรอกพี่น้อง นี่เลยเนาะเตรียมขนย้ายสำหรับเช้านี่ เดี๋ยวเข้ามา การขนย้ายเป็นยังไงเดี๋ยวกะทิก็ ก็จะถ่ายคลิปวิดีโออีกทีหนึ่งเนาะสำหรับคลิปนี้เช้านี้ก็ เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเหมือนจะอ้วนขึ้น มีความสุขกันหลายๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ